สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวดั้มซิ่งค่ะ อยู่กับสาวรักนะคะ วันนี้อยู่กับป๋าเหลาค่ะ แล้วก็น้องบีม จบแล้วแม่นบอจบแล้ว อ่า เราจะมารีวิวลอตเตอรี่ป๋าเหลานะคะ ใหม่ๆพี่น้องค่ะ ใส่พร้อมใส่วะเอาจักหมื่นนี่จักหมื่นนี่
ไม่ อาพัน
<laughs> หาพันอีหลีนะ
หนูมาทำไมลูกอืม บิมละเชิญต่อก่อนลูก
ไปซื้อมาจากโคราชบ่นี่
อืม
อันที่ขายไปไหมครับ โอ้ใส่ดีคักวะ
นั่นบ่ เอาว่าไหน
ตีน้ำตีแห่ง
เออ
โตสี่เจ็ดนั่นไหม
บ่ทำไมจับหางขึ้นไว้เออ
ยกขึ้น
เดี๋ยว
ไว้เปื้อนจาระบีเลยน่ะ มือสวยๆน่ะนี่นี่ล่ะปีนี้พ่อรับจ้างเท่าไรเฮาเอาไปเสริมเสริมสวยเบิดเลยเงินบ่ตรงหูบีม
ลุกมาเออ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวยงก่อน
ยืนอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวย่าถ่ายก่อน
เอาที่ละดันดันดันมาบ้างนี่ปล่อยเลย ลุกไปมึงก็
ดึง ยก เงือกขึ้นบ่
เออ ถูกมา
ทุก
แน่บ่สุกสุกอีบ้าไปดึง <laughs> เร็วเดี๋ยว เบาๆนี่
ตะเลิดบ่นั่น
เออ
ก็บ่บอกว่าสุกไปทางหน้าทางหลังเนาะ
โอ้กูละเมีย เออ
แต่จักไรล่ะมื้อนี้
เยอะหรอกเขาได้สิบอะไรนึง
อืมก็สำหรับเที่ยงอยู่ ไปมันปีนทองเนี่ย
แล้วมิวมาทำไมลูก อืม บีมลากออกเนี่ยบีม
<laughs>
มันเอียงไว้กองนี้มันเอียงไว้เออลากออกละเออ ออกไปเด้อ
ลอตเตอรี่ใหม่ห้าเจ็ดพาเรา ยืนถามมึงนี่แหละ
เอาอีกแล้วบอก
เอามาซุปหูบีม
เดี๋ยว เออมันนะ
มานี่
เดี๋ยวมันยิงมาละ
มึงตรงหูยัง เดี๋ยวเด้อ ตรงยัง
ลูกกับมึงนะ กันอยู่แกคือบ่เขากันน่ะ
ก็อยากใช้บริการพี่ไส้เนาะ
หูมันฟิตนะหูมันฟิต
อืมหูมันฟิต ธรรมดาแล้วเนาะ อันโรตารี่ใหม่เนาะ โอ้พอตีลังกา ตีลังกา
เขาแล้วบ่ท่า
เอา
นี่คือบ่เขาวะ อืมแต่ละแนวรัดกู
ของ ของใหม่ ของใหม่
มันตัว เมื่อก่อนจะเรื่องเพิ่น แต่คุยเดี๋ยวพอมา เออล่มล่ะ ว่าอันนี้ว่าไหมนี่ นั่นละมือไป
เสร็จแล้ว ไปเอาน้ำมาให้ปู่เราไป ขวดที่เหลืองๆในตะกร้าน่ะ ตะกร้ามอเตอร์ไซค์น่ะ
โอ้จะมันซื้อเนี่ยมาอยากเนาะเฮาล่ะ ไม่ใช่หลับอะไร ซื้อบักขา
<laughs> ลอตเตอรี่
เป็นหยังวะ
มันมาหอดบ่
อืม
เอาไว้ก่อน ถือไว้ก่อน
พูด
เปื่อนขี้ดินเบิด
แต่ตามเมียมันตัวหนู
อืม
อ่าบัดนี้มันคือถอดเขาดีเด้ อืม บ่เข้าอีก เป็นหยังวะ
ขายแล้วพี่น้องลอตเตอรี่นี่
เรียกขาย
<laughs> ใส่บ่ได้นี่ยันได้ขายอยู่นี่
ผมว่า นี่มีเบอร์เหล็กมาให้ปู่ก่อนลูก โอ้ เฮียเดี๋ยวก็ลุก
ถือไว้ก่อน
ร้านกูก็อยากไอ้
<laughs> มื้อเช้าขี่มอไซค์ไปใส่มา
ที่มันปวด
ขี่มอไซค์ไงนะผ้าบดนะไปบ้านกวด
เอาโบอยู่น้ำยาย
อ๋อ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชมลอตเตอรี่ใหม่ป๋าเหลา ออกงานแรกนะคะนี่ออกงานแรก นั่น เขาเอารางวัลมาให้แล้ว <laughs>
สามปี
ตอนนี้ก็มารอป๋าเหลาอยู่นานแล้วนะคะ ป๋าเหลายังไม่มาเลย วันนี้ป๋าเหลาเหนื่อยค่ะ สิเป็นลมพี่น้องเอ้ย ทำงานตั้งแต่เช้า ช่วงนี้เขาเร่งหว่านข้าวค่ะ ต้องรถไถต้องไถให้เสร็จทันฝนน่ะ ต้องรีบค่ะ หิวน้ำบ่มีเวลาหอดสูบยา ให้ลูกสาวมาซอยพี่น้องเอ้ย นี่ อายุเท่าไหร่เมื่ออายุเท่าไหร่
ยี่สิบ
ยี่สิบ ปวช จบแล้วค่ะ จบแล้ว ปวช ปวสไหม เออ จบปวสแล้วค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวต้องมาดูว่าน้องบีมจะเรียนต่อหรือไม่เรียน เอาได้ว่าแม่งปะพ้องจะแหนขับรถดำ
จัก
จัก เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ